เกณฑ์ปลดล็อกนะครับก็คือลัคนาราศีธนูครับ ราศีธนูและลัคนาราศีธนูนะครับบอกงี้นะฮะ คือราหูเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะก่อนหน้านี้สหัชชะปุตตะ นะครับเราก็มองในเรื่องของการริเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับหรือว่าการเดินทางต่างๆบางคนได้ไปต่างประเทศนะครับนะแล้วก็จะมีในเรื่องของญาติพี่น้องนะครับที่จะช่วยเหลือสนับสนุน นะคราวนี้เนี่ยพอดาวดวงนี้ย้ายออกนะพระราหู ยกเข้าสู่เรือนพันธุนะครับราหูเข้าสู่เรือนพันธุต้องบอกอย่างนี้มันจะปลดล็อกนะจะมีข้อดีนะครับในเรื่อง ของทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่องนะครับทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่อง เอ๊ะทำไมต้องทายอย่างนี้ล่ะนะครับคือราหูเนี่ยเป็นดาว หนี้สินนะครับเป็นดาวสินเชื่อ ดาวหนี้สิน พูดง่ายๆว่าใครอยากจะกู้บ้านซื้อรถซื้อบ้านนะในช่วงที่พระราหูเนี่ยเข้าสู่เรือนพันธุเนี่ยสามารถทำได้สำเร็จนะ สามารถทำได้สำเร็จนะครับเพราะว่าราหูนี่แปลว่าการกู้ไง การกู้ยืมนะราหูนะ การกู้ยืมนะขอสินเชื่อนะครับ แล้วดาวพฤหัสเนี่ยแปลว่าธนาคาร ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในตำแหน่งปุตตะ ก็การริเริ่มใหม่ๆนะครับพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะกู้แบงค์นะกู้ธนาคารขอสินเชื่อไม่ว่าจะเป็นการกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถกู้ซื้อคอนโดนะกู้ซื้ออะไรต่างๆหรือบางทีแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างที่คุณจะแบบ ต้องไปผ่อนไปอะไรเงี้ยก็มีสิทธิ์ เพราะต้องพูดไอ้ที่ย่อยๆด้วยเพราะว่าบางคนมีบ้านอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหอาจารย์ก็มีบ้านอยู่แล้วจะไปกู้ซื้ออะไรอีกเยอะแยะ บางคนมีรถอยู่แล้วหลายคันแล้วด้วยก็จะไปซื้ออะไรเยอะแยะ <laughs> นะมันขึ้นอยู่กับบริบทของเรานะครับดาวก็บอกแค่แนวโน้ม โอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ เนี้ยคุณมีสิทธิ์นะถ้าคุณอยากได้อะไร เนี่ยคุณก็ สามารถที่จะซื้อได้นะอาจจะเป็นของชิ้นใหญ่หน่อย นะครับอาจจะกู้ซื้อได้นะครับใครมีตังก็ซื้อสดได้แต่ว่าการซื้อเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยความอยาก <laughs> หรือเป็นความต้องการ ของคนในครอบครัวนะครับอาจจะไม่ได้ใช้เหตุผลสักเท่าไหร่ นะ เพราะว่าดาวราหูเป็นดาวที่ไม่ต้องใช้เหตุผลใช้อารมณ์ความอยาก <laughs> นะครับ เมื่อดาวดวงนี้อยู่ในครอบครัวอยู่ในตำแหน่งพันธุเนี่ยแปลว่าครอบครัวเพราะนั้นก็บางทีอาจจะเป็นการซื้อด้วยอารมณ์นะครับ ข้อดีก็คืออะไรข้อดีก็คือการย้ายออกของเขาเนี่ยออกจากตำแหน่งปุตตะซึ่งปุตตะเนี่ยแปลว่าบุตรหรือบริวารนะครับหรืองานใหม่ รักใหม่ เพราะนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดคุณเนี่ยกำลังโฟกัสเรื่องของบุตรบริวารนะหรืองานใหม่หรือรักใหม่ เช่นบางคนเนี่ย กำลังสานสัมพันธ์กับคนรักใหม่อยู่นะครับแล้วมันยังอึมครึมอยู่ พอราหูย้ายออก17ตุลาเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นนะครับ เรื่องของงานใหม่เหมือนกันช่วงที่ผ่านมาถ้าใครเปลี่ยนงานแล้วก็ มีการปรับตัวกับสถานที่ใหม่งานใหม่นะครับมีการปรับตัวอยู่นะครับ หรือยังไม่ได้บรรจุอะไรเงี้ยพอราหูย้ายออกปุ๊บเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับการบรรจุเนี่ยสูงนะทุกอย่างมีความชัดเจนผู้หลักผู้ใหญ่เห็นผลงาน ก็ดีขึ้นใช่ไหม แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบุตรบริวารนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าดาวพฤหัสเองก็อยู่ในตำแหน่งปุตตะเนาะ ปุตตะคือลูกนะครับ แล้วก็ดาวพระราหูเนี่ยตอนนี้ที่กำลังดูอยู่เนี่ยก็อยู่ในเรือนปุตตะด้วยเพราะนั้นอย่างที่หมอแมนบอกเนี่ยดาวสองดวงเป็นดาวครึ่งๆกลางๆบางคนอาจจะแบบพยายามที่จะมีลูกอ่ะ มีแล้วอาจจะหลุด นะมีแล้วอาจจะหลุดหรือไม่แข็งแรงบ้างหรืออะไรต่างๆจะมีแบบมีอะไรที่มันติดขัดอยู่ พอราหูย้ายออกเนี่ยมันเป็นจังหวะดีนะครับเพราะดาวพฤหัสบดียังอยู่ในตำแหน่งปุตตะอยู่นะครับพระฤหัสจะย้ายออกก็ประมาณเดือนมีนาคมปีหน้าเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ <coughs> เขาก็ยังอยู่นะครับ พระฤหัสบดีเนี่ยแปลว่าการแพทย์ พระฤหัสบดีแปลว่าหมอนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณสามารถนะที่จะ ใช้ กรรมวิธีทางการแพทย์เนี่ยปรึกษาคุณหมอเนี่ยเพื่อที่จะมีบุตรเนี่ย แล้วมันจะได้ผลที่ดีขึ้นนะครับ เพราะดาวพระราหูเนี่ยคือดาวเมฆหมอกเนี่ยเขาย้ายออกแล้วเพราะนั้นเรื่องของดาวพฤหัสก็จะ เปล่งประกายเต็มที่นะครับอยู่ในเรือนปุตตะก็คือเรื่องของบุตรบริวารแล้วก็สิ่งใหม่ๆในชีวิตนะครับบุตรบริวาร เรื่องบุตรบริวารดีขึ้น แล้วก็สิ่งใหม่ๆในชีวิตครับงานใหม่โปรเจกต์ใหม่อะไรต่างๆที่คุณ ตั้งใจนะครับที่ถ้าตั้งใจจะริเริ่มนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะ <coughs> สำเร็จไปครึ่งๆกลางๆยังไม่ได้สำเร็จเต็มที่ 100% ยังไม่ได้เห็นหน้าเห็นหลังนะครับหลังจาก17ตุลาคมพระราหูย้ายออก กระแสของดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเขายังมีพลังงานที่ดีแล้วอยู่ดวงเดียวนะไม่ต้องแชร์ไม่ต้องแบ่งอะไรกับใครแล้วไม่ต้องเกรงใจใครแล้วคราวนี้ เป็นตำแหน่งที่จะพุ่งทะยานนะคุณจะพุ่งทะยานไอ้สิ่งที่คุณคิดเนี่ยใหม่ๆเนี่ยโปรเจกต์ใหม่งานใหม่นะการลงทุนจะพุ่งทะยานจะเห็นเนื้อเห็นหนังเลยคราวนี้เห็นเนื้อเห็นหนังเห็นหน้าเห็นหลัง นะเห็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นไหม เพราะนั้นธนูเนี่ยคือจุดที่ดีละในเรื่องของงานเรื่องของบริวารต่างๆนะครับก็ผ่อนคลายมากขึ้นรู้สึกอะไรที่มันติดค้างอยู่มันก็ปลดล็อกอ่ะมันก็ปลดล็อกได้มันก็ลุยได้เต็มที่มันก็พลิกฟื้นเลยนะครับเห็นไหมครับนี่คือจุดที่ดีครับราศีและลัคนาราศีธนูครับ รวมไปถึงความคิดของคุณด้วยนะอะไรที่มันเคยคิดไม่ออกเคยติดล็อกอะไรบางอย่างที่มันแบบ หรือไม่กล้าทำบางสิ่งบางอย่าง พอราหูย้ายออกแล้วนะ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยราหูเป็นดาวแห่งความกล้าเมื่อราหูย้ายออกแล้วฉันจะไม่กล้าไม่ใช่ ราหูย้ายออกปุ๊บเนี่ยอะไรที่มันคิดเยอะๆไว้ที่สารตะเลยไม่รู้จะเอาทางไหนเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นเพราะว่าคุณจะยึดหลักเหตุและผล แบบชัดเจนนะจะไม่ใช้อารมณ์มาเกี่ยวนะ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวประจำตัวคุณด้วย คุณจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นแล้วก็เชื่อมั่นในหลักการและได้ลงมือทำสมดังใจมีเกณฑ์สำเร็จสูงนะครับนี่คือราศีธนู <laughs> เป็นยังไงครับอันนี้ก็ครบถ้วนนะ6ราศีหรือว่า6ลัคนาราศี ในช่วงที่ดาวพระราหูจะยกย้ายออก ยกย้ายไม่ใช่ยกย้ายออกยกย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนนี่คือ6ราศีที่ถือว่าดวงชะตาปลดล็อกครับพลิกฟื้นจากร้ายกลายดีซึ่งใครที่ดีอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ